เป็นพ่ออกแตกตายไปแล้ว สู้ลูกพ่อไม่ได้เลย คนละเรื่อง เป็นนักดนตรีที่ดีนี่ต้อง
ซ้อม ซ้อม แล้วก็ซ้อมค่ะพ่อ
นี่แหละ เรียกว่าทูลหัวของพ่อแท้จริงเลย
พ่อขา
อันนี้แขนลูก
หืมพ่อก็มุกตลอดอะ พ่อหิวยังคะ
ฟังเสียงท้องร้องไหมมันร้องมาตั้งนานแล้วนะเนี่ย
อือหืออย่างนี้ต้องจัดข้าวซอยให้เลยเมื่อกี้โบไปซื้อข้าวซอยมาเดี๋ยวโบไปอุ่นให้นะคะ
เอาร้อนๆเลยนะ
จ้า
ไม่ต้องร้อนมากเดี๋ยวพ่อปากพอง
อะไร นะ โอ้ย สวัสดีจ้านะ หยุดหยุดเลยอะไรอ่ะ
มาหาใครล่ะ
แน่ตลกตลกไม่เปลี่ยนเลยนะนี่เพิ่งคุยกันอยู่หยกหยกว่าหนูจะมาหานี่ไงล่ะ
มาหา โอ้จอร์จ
สุดยอด
จอร์จ
ยอด ยอดเนี่ย
อยู่อังกฤษตั้งนานทำไมสำเนียงเป็นคำสะอีได้วะ ยอดก็ยอดมามามาหลานรักมาครับโอ้โห ไม่เจอนาน
พ่อขา เดี๋ยวเราแป๊บนึงนะเดี๋ยวโบเวฟให้
มานี่ก่อนเลยลูกไม่ต้องเวฟอ่ะมานี่ก่อน
จ้าพ่อ
คิดถึงคิดถึง
คิดถึงเหมือนกันนะ
เฮ้ย นาย
พี่จอร์จ จำไม่ได้เหรออัลไซเมอร์ตั้งแต่เด็กกันแล้วพี่จอร์จ
พี่ยอดเหรอคะ โห พี่ยอดไปทำอะไรกับหน้ามาปะคะดูหล่อจนจำไม่ได้เลย
โอ้โห
เออแล้วพี่ยอดกลับมาจากอังกฤษเมื่อไหร่อะคะ
อังกฤษ
นี่นี่นี่ แม่สบายดีไหม
แม่ด้วยแม่ตายไปสิบเจ็ดปีแล้วนะอะไรเนี่ย
เจ็ดปีเฮ้ย ปีที่แล้วนายต้องเจอแม่เขาอยู่เลย
ว้าว อะไรนะ ผมว่าก็ เข้าใจนะนะจริงๆเรื่องมันก็เศร้านะฮะ ผมเข้าใจนะว่า เรื่องมันเกิดขึ้นมันเศร้ามากหนูเองก็แทบจะรับมันไม่ได้เหมือนกันแต่ น้ำทำใจให้ได้นะ ชีวิตเนี่ย มันมีเกิด แล้วมันก็ต้องมีดับไป สังขารเป็นของไม่เที่ยง สักวันหนึ่ง ก็ต้องดับแบบนั้นเหมือนกัน
แช่งกูอีกแล้ว
ว่าแต่ ใครฮะ
นี่โบไงน้องโบลูกสาวน้าเอง
ลูกสาว
อืม
คุณพระ นะนะอย่ามาตลกนะนะเป็นหมันไม่ใช่เหรอ
ทุกครูมึงเป็นหมันตั้งแต่เมื่อไหร่
โหนะนะนะดูเปลี่ยนไปเยอะเลยเนาะนี่มีเปียโนด้วยเลิกเล่นระนาดแล้วเหรอฮะ
ระนาด
โหดูบ้านดูบ้านเขาดูบ้านเขาแหมมาอำกันนะบอกว่าเป็นบ้านไม้ <laughs> ดูดิดูดิ
บ้านไม้ ชัดเลย
ชัดเลย นี่ขยับมาลูก อย่าไปใกล้มัน
ไหนกันน่ะ
เดี๋ยวเป็นบาดทะยักมานี่มาลูก
ไหนเล่า
ยอด
ฮะ
เองเอามานี่เลยดิ
โอ้
โอ้โห แหกตาดูให้ดีดิ
แถวไหนเนี่ย
ยกหางและเกาตูดมาให้น้าเองเนี่ย
แป๊บนึงนะฮะใจเย็นๆบ้า ชัดเลย
ชัดไหม
นี่บัดซบที่สุดเลย มันคิดว่าบ้านมันเป็นนักเลงมาจากไหนวะ มันคิดผิดซะแล้วนี่ฉันจะบอกไว้ให้นะเจ้าขุนปู่ของเราเนี่ยนะก็เป็นนักเลงเก่า สิบต่อหนึ่งยังลุยมาแล้วเลยนักเลงมันมากันสิบคนปู่แกแค่คนเดียวลุมเตะปู่เชื่อไหมไม่มีล่วง
ปูอึดเหรอ
พอเตะปั๊บกำลังจะล่วงจะล่วงอีกคนก็หิ้วขึ้นมาเตะจะล่วงจะล่วงอีกคนก็หิ้วขึ้นมาเตะมันคิดว่าปู่เป็นตะกร้อหรือไงก็ไม่รู้แต่วันนี้เว้ยเลือดเสือจะพังอาจฆ่าได้แต่หยามไม่ได้มันต้องเอาคืนนะ
เฮ้ย ไม่ใช่จะบอกว่า ปล่อยเขาไปเถอะนะนี่เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเขายังใจดี แยกน้ำมาให้ด้วย
นี่เอ็งจะไม่คิดปัดบ้างเลยหรือไงฮะ
เดี๋ยวนะไม่เชื่อ
จะมาห้อยโชว์อะไรกูหรือเปล่าเนี่ย เออว่าแต่ว่าของสำคัญน่ะ ที่ฉันบอกให้แกเอามาจากสุพรรณน่ะเอามาด้วยเปล่า
ของสำคัญ เอามาดินะ เดี๋ยวนะ หนูว่าหนูเอา
อยู่ไหน
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะใจเย็นนะ หนู อ๋อหนู
อยู่ไหน
อยู่นู่น
หยุด เฮ้ย นี่เอ็งจะบ้าวะไอ้สุดยอดฮะของสำคัญแบบนี้ไปวางซีซัวได้ไงอ่ะ นี่แกรีบกลับไปเอาคืนมาเลยนะ
โอ้โห ไม่ได้หรอกบ้านนู้นน่ะดุยังกับร็อตไวเลอร์
ที่เอ็งยังไม่เข้าใจนะ ของสำคัญเนี่ยนะของเจ้าคุณปู่อะไรทุกชิ้นเนี่ยนะ เราเป็นลูกหลานต้องรักษาดูแลมันเท่าชีวิตเพราะฉะนั้นแกรีบกลับไปเอามา
ไม่ได้หรอกหนูทำไม่ได้หรอกนะ
แกต้องทำได้ไปเอามา
ไม่ หนูไม่ไป
ข้าสองคนไม่มีปัญหากับข้าวมันไก่ก็ได้
อืม
แต่ข้ามีปัญหากับพวกเองทุกคนเนี่ยแหละ
อ้าวเฮ้ย
อ้าว อย่างนี้ก็สวยเลยวะ
เอ็งสองคนนะเว้ย รีบออกมาจากวงดรีมเฮาส์เลย
เออ
จะบอกให้นะเว้ย
มา
ระหว่างแกเนี่ยกับข้าวมันไก่ฉันเลือกข้าวมันไก่เว้ยเฮ้ย
ก็เลือกไปเลยไม่ต้องไล่ด้วยข้าไปเอง คนมีแต่อีโก้อย่างเองอ่ะฮะเอาแต่ใจตัวเองไม่ต้องเลยวันๆไม่เคยฟังคนอื่นเลย แกสองคนก็เหมือนกันตามใจแต่มันเนี่ยฮะมีความรักให้มันบ้างไหมมีความรักมันก็พูดกับมันดีๆเคยพูดความจริงกับมันแล้วมันเอาแต่ใจ
เฮ้ยไอ้สาร
ทำไม
รีบออกเลยไป
พอพอพอ
วงดรีมเฮาส์ไม่ต้อนรับคนอย่างแก
เฮ้ย ก็ วางไว้ตรงนี้นี่หว่า ถ้า อย่างนั้นหายไปไหนวะ โอ้ยนั่นไง เดี๋ยวนะ วางตรงนี้ มันหล่น ไม่ใช่ครับ โอ้ โห ฮะ ลามันเทกตมาทูตมาเท มาคอละตะกุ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  เอ้า หายไหมหาย หาย เพียง เรียบร้อย อ่า เอ็น เนี่ยโหเห็นเหรอเนี่ย
มีเห็นมั้ง
ก็คือ คือเดินมาไปที่บ้านบ้านนู้นเลยเดินมาเพื่อแล้วก็ผ่านมา นี่ไง
หายนี่อยู่ใช่ป่ะ
หายนี่อยู่นี่ฮะ ขอเธอนะฮะ มันสำคัญมากจริงๆอ่ะนะ
แล้วถ้าไม่ให้อ่ะ
ให้ตายแน่เลยนะมันจะเล่นผมแย่เนี่ย
งั้นก็ทำให้ฉันใจอ่อนสิ
ยังไงอ่ะ
อืม เห่าอ่ะเป็นป่ะ
โอ้โหชั่วโมงนี้หอนก็ยังได้เลย
อาหอน
บ้า โอ้ยลูกคอ
ขอมือด้วย
จัดมือไป
อาหมุนตัว
หมุนตัวได้เหรอ
หมุนตัวด้วย
โอ้ย
อาหมุนขวา หมุนด้วยหอนด้วย
โอเค บ้า
อาหมุนอีกรอบ
โอ้โหนี่มัน เยอะเกินไปแล้วนะ
คุกเข่า
โอ้โหพอเลยพอเลยคนอย่างฉันนี่ไม่เคยยอมใครนะ
ไม่คุกเข่า ก็ไม่ต้องเอา
ก็คุกดิเอามาดิครับขอเถอะนะมันสำคัญมากจริงๆอ่ะ
ให้ก็ได้
ว้าว คุณฮะ ว้าวได้มาแล้วหีบของฉัน
ชัดไหม
ไม่เหลือ นี่ครับนะ
อืม เก่งมากไอ้สุดยอดหลานนะ เอาแล้วตอนเองเข้าไปในบ้านเขาไม่มีใครเห็นอ่ะ
โอ้โห ไม่มีใครจะไปเห็นระดับหนูมันปลอดโปร่งโล่งสบายอยู่แล้วนะไม่งั้นจะนั่งอยู่นี้เหรอวะ
เออ ทำไมนั่งเอียงๆกันวะ
ถ้า โอ้ย ช่างมันเถอะนะเอาเป็นว่า ข้างในหีบอันนี้มันมีอะไรเหรอสำคัญแค่ไหนแกะมาแกะแกะกันดีกว่า
น้าก็ไม่แน่ใจนะข้างในมันเป็นอะไร อืมแต่น้าคิดว่ามันน่าจะเป็น
เฮ้ย เป็นเป็นอะไรฮะ
เป็นว่า เรามาเปิดดูพรุ่งนี้ดีกว่า
เฮ้ย นะเดี๋ยวสิ
เอ้ยปิดปิดไฟด้วยนะเว้ยเฮ้ย
เอ้า อะไรเล่า
นอนแล้ว
นาฬิกาบอกว่าเกินเที่ยงคืนแค่เธอคนเดียวจะไม่มองคนอื่นบทเพลงยังดังใจยังหวังพบเธออยู่คอยเสมอคอยเสมอเหนื่อยให้มองส่องเท่าไรไม่เจอเธอขอสักครั้งอยากแค่ลองรู้จักเธอดู
เอาละครับงานเลี้ยงยังมีวันเลิกรานะครับขอให้ชาวหลันมุ่งใจท่านกลับบ้านในสวัสดิภาพ
ไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่แน่นอนนะครับแต่ว่าส่งท้ายกันด้วยเพลงนี้ดีกว่าเพลงจากตูนบอดี้สแลมนะครับกับคิดฮอด
ชีวิตที่มีเธอ
ใช่ เราเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เลย
ไล่ เอง ออก ต้าหัวหน้าวง ดรีม เฮาส์ เลี้ยงเสียข้าวสุก ขี้บนเรือนกินบนหลังคา ไฟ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  พวกแกนี่มันเหี้ยกันจริงๆโอ้ย
พี่ต้าครับว่าแต่พวกเราจะมีแผนยังไงต่อไปครับพี่
มีสิ ใครแกออก พี่ไล่ผมออกเหรอ ฉันไล่แกออกจากตำแหน่งผู้จัดการวงดรีมเฮาส์ แต่ให้แกมาเป็นมือเบสแทน
มือเบสครับพี่ ขอบคุณมากครับพี่ต้าขอบคุณครับ
อย่าตำอย่าพอแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอาไปขอบคุณครับ เอา ไอ้เจมส์
ครับพี่
ลองมาตีกลองดูดิ
เฮ้ย พี่ ฉันตีกลองนะแล้วฉันจะไปทำอะไร
ให้มันลองดูบ้าง ให้โอกาสกับคนเขาบ้างสิฮะเออโอ้โหสะดีสะดิ่ง นิสัยเหมือนพ่อไม่มีผิดเลยเนี่ย
ไปเลย
ผมเองนั่นแหละ
ติ
เร็ว พระเจ้า พระเจ้า ซาร่า จอร์จ เฮ้ย
ก็ ก็ใช้ได้อ่ะ ดูดูดูตีเป็น
ดีกว่ามึงเยอะกูบอกให้
เอ้ยเงียบไปแล้วเว้ย
หน้า ผมถามแต่แต่แล้วครับ นี่มันเขี้ยวแมงอย่างครับเนี่ย
ฟันน้ำนมหลินปิงเว้ย
ฟันน้ำนมหลินปิง
เออ เอ็งดูดีๆเลยนี่ของหายากนะเว้ยไม่ได้ได้มาง่ายๆ
ของแต้กันนี่
เอ้ยแท้ๆเลยรับรองนะอันนี้นะพ่อเอ็งไม่มีแน่
เออใบไผ่ยังติดอยู่เลยของแต้เฮ้ยอันอันนี้คือผมแต้นะ
เอาไปเลยเอาไปเลย
แต้นะ
ฝากไปให้พ่อ
โอ้โหเกรงใจแล้วก็ขอบคุณครับ
เกรงอกเกรงใจอะไรกันว่าพวกกันทั้งนั้นเฮ้ย ของเงี้ยไม่ต้องเกรงใจหรอกเว้ย กว่าจะได้มายากนะเว้ย
ต้องไปเลาะมัน
เอ่อ ถวัน
บอกกี่เตือแล้วมาได้จือถวัน เอาจือทวิน
เอ้าเฮ้ย
แบบมีจำเลยเว้ย
นี่เองรู้รู้จักกันแล้วเหรอ
อ๋อ แวบๆนะฮะเจอกัน
เออผมปะกันแต่ว่าครับ